ละแล้วในวันนี้เราก็จะมาทำการจับตัวละครมาปะทะกันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบพิเศษเลยนะ ก็คือเราจะเอาตัวละครมาปะทะกันแบบเป็นทีมนั่นเองนะ ทีมละสองคนนะ ซึ่งทีมก็จะมีแบบวัน part นี้ก็จะมีทีมของโตมันแล้วก็แบล็กดากอนนะเรามาดูกันว่าโตมันจะเป็นใครมา เริ่มด้วย นี่
ทาเคมิจิ
พระเอกของเราคู่กับแน่นอน จิฟูยูแล้วก็เดี๋ยวอย่าไปตรงนั้น ไปยืนประจำตำแหน่งกับคู่หูมังกรเพื่อนแบล็กดากอนก็จะมีนี่ อะฮะ เราไป spawn <laughs> ข้างนอกเฉยเลยเดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกัน นี่อินุอิไอ้โคโค่แล้วก็อินุอินะมาปะทะกัน เอาเลยจังหวะนี้เริ่มแล้วการต่อสู้ที่โคตรดูเดือดไอ้ที่นี่ยืนมอง <laughs> เธอเผลอได้ไป spawn มันข้างนอกอะ เฮ้ย ตัวแทงล้มแล้วเหรอเฮ้ยนี่ตัว bug เลยนะเว้ยเพื่อนเดี๋ยวจิฟูยุจะไหวไหมเนี่ยโดนลุมสองอ่ะแต่จิฟูยุไม่สวนเลยอ่ะคืออะไรกันนี่จิฟูยุ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมตาคิเมจิมันอ่อนเงี้ย เฮ้ยนึกว่าตาคิเมจิมันจะเก่งนะ เดี๋ยวยกนี้เรายกให้ ชัยชนะเป็นของโคโคแล้วก็อินุอิแล้วกันเป็นของแบล็กดากอนนะที่ชนะไปในรอบนี้โอเคจิฟูยุกับทาเคมิจิตกรอบ